สวัสดีค่ะ
หวายค่ะ
knomjean ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ knomjean จะมาแนะนำนะคะ วิธีการฟังเพลงค่ะ ของ kamikaze ผ่าน DEEZER นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่า DEEZER คืออะไรค่ะ DEEZER ก็คือการฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามารถฟังเพลงของ kamikaze นะคะได้ก่อนใครนะคะ รวมถึงเพลงอื่นๆนะคะ
ว้าว
กว่า สิบแปด ล้านเพลงทั่วโลกเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากนะคะ สามารถฟังได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท deezer ดอท คอม นะคะ แล้วก็ application ผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับนักฟังเพลงตัวจริงแบบ knomjean เลยค่ะ
สำหรับวิธีการง่ายๆเลยนะคะ ที่จะสมัครนะคะ กดเลยค่ะ call center ดี แท็ก นะคะ หนึ่งหกเจ็ดแปด ค่ะ
ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถฟังเพลงใหม่ล่าสุดของ kamikaze นะคะ รวมถึงอัปเดตนะคะที่นี่เป็นที่แรกที่เดียวผ่านทาง kamikaze App on DEEZER นั่นเองนะคะ ต้องบอกได้ว่านะคะ kamikaze เนี่ยเป็นค่ายแรกเลยที่มี application ใน DEEZER ค่ะ
ความพิเศษของ Kamikaze App นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนกับเว็บเพจ ilovekamikaze dot com เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอหรือเพลงเก่าเพลงใหม่ ก็จะได้ฟังกันหมดที่นั่น เพราะหวายเนี่ยฟังประจำค่ะ
วิธีการ add แอป kamikaze นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เพียงเพื่อนๆนะคะ ดูทางนี้เลยค่ะ App Studio นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็น kamikaze App นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกนะคะ ตรงขวามือบนค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีแอป kamikaze นะคะ ไว้อัปเดตเพลงของพวกเรา kamikaze ค่ะ
สำหรับฟังก์ชันนะคะของ Kamikaze App ค่ะ ขอบอกเลยว่าใช้ง่ายมากค่ะ เราก็จะมีแถบนะคะ New Releases ค่ะ ซึ่งก็จะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่ามีเพลงอะไรที่ปล่อยออกมาใหม่มากของ Kamikaze ค่ะ แล้วก็จะได้ฟังเป็นที่แรกในโลกด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมี Feature Track ค่ะ ก็เป็น track ที่พวกเราแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ
และแถบ Recent Video ข้างบนนะคะนี้เนี่ยจะคอยอัปเดตนะคะ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดจาก kamikaze นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูได้ชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ
ความพิเศษของ Kamikaze App ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถติดตามกันต่อนะคะ ได้ในคลิปแนะนำอันต่อไปจากเจฟและก็ Thank you นั่นเองค่ะ
พรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิม พรุ่งนี้น้ำตาก็จางหาย